เอ่อตรงฟันล่างค่ะ มันจะเล็กกว่าฟันบน แล้วมันดูเกส่วนฟันบนอะมันก็จะเหยินออกมาค่ะ ใช่ สวัสดีค่ะ ชื่อเฟชชี่นะคะ อายุ สิบแปด ปีค่ะ หนูตอนนั้นหนูคิดว่าจะจัดฟันใช่ไหมคะ หนูก็เลยลองหาข้อมูลใน Facebook แล้วก็เห็นว่าคลินิกนี้มีคนรีวิวเยอะมาก ก็เลยลองมาติดต่อสอบถามดู มีคนรู้จักที่เคยมาทำที่นี่เหมือนกัน ก็เลยมาแล้วต้องมาแล้ว <laughs> ใจดีหมอคุยเล่นสนุกมากเลยค่ะ แบบว่าไม่เก่งเลย แล้วเขาก็จำหนูได้แม่นด้วย ประมาณปีครึ่งได้แล้วค่ะ คนทักว่าหน้าเปลี่ยนเยอะเลย ใช่ เพราะว่าฟันเหมือนแบบว่าพอถอนฟันแล้วดึงฟันด้วยฟันมันก็เข้าที่ขึ้นมาเลยค่ะสำหรับหนูหนูว่าไม่แพงนะคะ ใช่หนูว่ากำลังพอดี แล้วก็ผ่อนเป็นยี่สิบสี่งวดก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแพงมาก หนูว่าคลินิกเป็นคลินิกดีมากเลยเพราะว่าเขาจัดหนูว่าคลินิกจัดสวยมาก แล้วทุกครั้งที่มารอใช่ไหมคะมันมี Wi-Fi ฟรีด้วย ก็คือแบบว่านั่งไม่ต้องลำบากอะไรเลย ใช่แต่หนูก็เพิ่งแอบเห็นด้วยว่ามีขนมด้วยแอบไปหยิบกินมาก่อนเข้าไปหาหมอ ใช่ส่วนหมอก็พูดดีทุกคนเลยค่ะ เวลานัดก็คุยง่าย หนูแอบเลื่อนนัดบ่อยมาก แต่หมอก็ไม่เคยว่าเลย ยอดมากค่ะ สุดยอดมาก